You can see me in the sky, and yet you don't know how to fly. And I don't want to be here alone. Yeah. Take a chance, just take a step and take a leap of faith with me. Can't you feel it? It's in the air.
สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER นั่นเองนะครับกับวันนี้ฮะ Seasonal Event นะครับผม อีเวนต์นี้นะครับก็คือ Extravaganza นะครับหลังจากที่นะครับ เวลาร่วงเลยมานะครับสักพักหนึ่งจากการมีปัญหาของ Facebook Login ไม่ได้นะครับทำให้เขาเลื่อนกิจกรรมออกมาประมาณสัปดาห์หนึ่งนะตอนนี้ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับที่ Water Island นะ Let's get the island นะครับ ready to celebrate the seasonal event นะครับผมเอาละ และ quest นี้มันมีอะไรเกิดขึ้นอีกเนาะเอาละเราไปดูที่เกาะนี้ก่อนนะเขาบอกให้เลื่อนไปก่อนนะเลื่อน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 เอ้ยไม่ใช่ เลย นี่ฮะ นี่ฮะ seasonal event ครับ Extravaganza นะ Blabbit นะครับผม มาแล้วครับที่เมือง Water Island นะจ๊ะ โอเค อุ้ยอุ้ยกดผิดอีกแล้ว อะไรกันวะเนี่ยนี่ฮะ เจ้าตัวนี้ต่างหากที่ข้าจะมาเอาแป๊บนึงไอ้บ้าเอ้ย ฉันจะมาทำ quest ซะหน่อย เดี๋ยวก็บอกไปที่ water ก่อนอ่ะ water ก็ water วะ เน่ เอาเลยครับเข้ามาที่ Water Island แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่โอ้โหเว้ย อึดอัด อัตคัดจิตใจเหลือเกินนี่ฮะมาแล้วจ้ะ อีเวนต์นี้ และแล้ว active ครับมาแล้วครับ นี่ไงเกาะแบบใหม่ล่าสุด นี่ครับ เมืองแห่งเกาะกระต่ายมาแล้วจ้าเอาแหละและพี่จิ๊บก็สามารถนะครับนี่ครับเจ้าหนูน้อยกระต่ายมาแล้วว่ะเฮ้ย เดี๋ยว นี่นะครับพี่จิ๊บบีดได้แล้วนะครับอย่างรวดเร็วน้องๆนะ เก่งไหม โคตรเก่งเลยนะครับโอ้โห ดูนะครับอีเวนต์นี้มีอะไรบ้างนะก็คือ Blabbit นะครับซึ่งมาที่เมืองนี้นะครับ นี่นะครับ10มีเวลา18วัน21ชั่วโมง24นาทีนะครับน้องๆอย่าลืมไป breed กันซะนะครับผมนี่ครับนี่ตัวนี้นะใช้อะไร breed งั้นหรือนะครับ โอเคมันไม่ได้ยากได้เย็นเลยนะครับผม วิธีการ breed Blabbit นะครับ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะว่าใช้อะไรนะครับ โอเคครับจริงๆแล้วนะครับพี่จิ๊บเคยทำ Blabbit แล้วนะแต่ที่ Seasonal Santy นะครับประมาณคลิป 20-30 กว่านี่แหละครับตอนนั้นพี่จิ๊บ ก็ทำประวัติของน้องไว้ด้วยนะใครอยากไปดูก็ดูได้นะครับคือน้องเป็นโรคชนิดหนึ่งนะเขาเรียกว่าอะไรวะโรคที่มันจะเป็นในสัตว์นะครับ เหมือนกับแมวกับอะไรเงี้ยครับที่มันจะเป็นตาสีฟ้าข้างหนึ่งสีอะไรข้างหนึ่งนะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่าโรคอะไรวะ Abdrobal หรือเปล่าวะจำไม่ได้นะครับ Abdonation มั้งวะ อะไรสักอย่างนะครับแต่ว่าตาของน้องจะเป็นแบบนี้นะโอเคเราจะมาดูน้องตรงนี้นะครับเพราะว่าตอนนั้นพี่จิ๊บได้ทำในส่วนของ Seasonal Santy แล้วนะครับแต่นี่นะครับเราจะมาทำที่ Water Island นะครับ จริงๆแล้วน้องเข้ามาเมื่อปี 2013 แล้วนะครับก็จะเข้ามาใน เขาเรียกว่าอะไรอะ Celebrate นะครับเป็นเทศกาล X Travagasa นะนี่นะครับนี่นะครับเทศกาลนี้นะโอเควิธีเขาบอกว่าวิธีการ breed ซึ่งวิธีการ breed เนี่ยที่ดีที่สุดนะครับก็ใครใช้ Sprunk กับ Scrub นั่นเองนะครับแล้วก็ Blabbit ก็สามารถ teleport ไปที่ Seasonal Santy ได้ด้วยนะสำหรับใครที่ breed ได้ที่เมืองนี้นะครับ Water Island ก็สามารถที่จะย้ายน้องไปที่ Seasonal Santy ก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเสียงน้องกันสักนิดนึงครับนี่คือเสียงน้องนะ กิฟนะครับมันไม่มีนะครับมันเป็นเสียงเป่า bubble นะเป็น blow bubble นะครับก็เสียงเป่า ฟองน้ำออกมาจากปากนะ อะไรประมาณนี้นะครับนี่นะ โอเควิธีการ breed ก็คือ Sprunk กับ Scrub นะครับซึ่ง พี่จิ๊บ breed ได้แล้วนะ breed ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าน้องจะร้องเพลงยังไงไปดูในคลิปนะครับเดี๋ยวแต่ก็จะ breed เพิ่มอีกนะลองดูนะครับว่ามันจะ breed ติดยากติดง่ายยังไงนะ นี่ ดูในส่วนโน้ตนิดนึงนะครับซึ่งพี่จิ๊บเคยแปลไปแล้วนะก็ลองไปดูในคลิปเก่าก็ได้ครับเดี๋ยวพี่จิ๊บจะแปลอีกครั้งนึงเขาบอกว่า Rabbit นะครับเป็นชื่อมาจากการเป่าลูกโป่งของมันนะครับมาจากคำว่า rabbit กับ bubble นะนี่นะครับ นี่นะนี่โรคที่น้องเป็นนะครับเรียกว่า hextorochromia นะครับนี่ครับ เป็นโรคของสัตว์นะ ตัวที่1เป็น monster condition เจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ Rare Toe Jummer ก็เป็นเหมือนกันนะแล้วก็ตัวที่3ก็คือ Barbs นะครับคือลูกตามันจะเป็นสีฟ้าข้างนึงสีแดงข้างนึงอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ เขาก็จะพูดรายละเอียดเรื่องของอะไรต่างๆลองไปดูในคลิปเก่าก็ได้ครับนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยว่าน้องจะร้องเพลงยังไงและจะ มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับการเต้นการร้องเพลงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เอาเลยครับน้องๆมันอยู่คลิปที่ 79 นะพี่จิ๊บก็พูดผิดนะครับไม่ใช่ 20 30 นะประมาณคลิปที่ 79 นะพี่จิ๊บก็ทำ Blabbit ที่ Seasonal Santy นะครับซึ่งตอนนี้นะครับ ดูนี่นะครับธีมเกาะก็สวยงามนะเป็นรูปของไข่แล้วก็จะมีแครอทนะแล้วก็มีเมืองกระต่ายนะครับเอาล่ะเดี๋ยวพี่จิ๊บให้ฟังเสียงน้องแบบโดดโดดเดียวๆเลยนะเดี๋ยวลองปิดเสียงตัวอื่นดูครับ โอเคครับพี่จิ๊บจะเปิดไว้1ตัวนะ จะเปิดน้อง Geos ไว้นะครับเดี๋ยวลองมาฟังนี่ลองละ เสียงของน้องก็จะเป็นเสียงอารมณ์เหมือนกับเป่าลูกโป่งออกจากปากนะครับเป็น ตัวทำยากเหมือนนะเอาละ แล้วดูปากดิ อ่ะ ร้องประมาณนี้ครับประมาณนี้นะประมาณนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเปิดเสียงทั้งเมืองดูนะครับว่าน้องจะร้องเพิ่มหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูนะครับว่า ถ้าเราเปิดเสียงทั้งเมืองแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะ โอเคตอนนี้พี่จิ๊บเปิดทั้งเมืองแล้วนะครับแล้วก็เปิดเจ้า Epic Wubbox ด้วยนะ เอาละเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าน้องจะร้องยังไงนะครับถ้าเปิดเพลงเสียงทั้งเมืองแล้วนะจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะ อ่ะ ดูซิเจ้า Blabbit จะร้องเพลงไงฮะ ไอที่เป่าเสียงฟองน้ำนี่ไม่ใช่น้อง Blabbit นะ เป็น Epic Wubbox นะครับ Epic Wubbox มันเป่านะเนี่ย มันเป่าเนี่ย เอาละเอาละนี่นะฮะ นี่ฮะ ก็จะเป่าท่อนเดิมนั่นแหละครับไม่ได้มีเพิ่มเติมอะไรมานะก็จะเป่าอยู่2ท่อนนะครับ อันนี้มันรัวไปหน่อย โอ้ทำยากเนี่ย ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับ Blabbit นะครับซึ่งเราก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่จิ๊บจะบีดให้ดูอีกครั้งนะครับจะโชว์สเต็ปเทพไหม เดี๋ยว แป๊บไปก่อนนะครับ แป๊บไปก่อนนะ นี่นะครับ zap ไป zap ไปนะให้หนู zap ไปนะ โอเค วิธีทำนะครับ ไม่ได้ยากได้เย็นอะไรนะครับ ก็ใช้ Sprunk กับ Scrub ใช่ไหมโอเค Sprunk กับ Scrub จะใช้ Rare ใช้อะไรก็แล้วแต่น้องๆเลยนะครับ ดูนะว่าจะได้ไหมนะครับ ปรับ เฮ้ย โอ้โห มันติดอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ มันติด stat นะครับ stat มันทำให้เวลาลดลงนะครับ แต่ว่าถ้าได้น้องเนี่ย มันน่าจะนานกว่านี้นะ โอเค อีกตัวหนึ่งลองดูฮะ ว่าจะดวงดีไหม จริงๆถ้าจุดไฟสักหน่อยก็จะดีนะ ลองดูนะครับ Scrub Sprunk อ้าวไม่ได้ครับ นี่จะได้พวกนี้แหละครับ 12 ชั่วโมงนะเหลือ 10 ชั่วโมงกว่าเนี่ยนะครับ ไม่ติดนะครับ แต่ว่าถ้ามีคบเพลิงก็จุดคบเพลิงไปนะครับ จะได้ชีวิตจะได้ดีขึ้นนะครับผม เอาละก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมนี้นะ เดี๋ยวขอดูซิข่าวนะครับ มันมีแค่นี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวขอดูก่อนน่าจะมีชุดด้วยนะ นี่นะครับ นี่นะ Event นะครับ Seasonal Event นะครับ Extravaganza นะครับนี่นะก็จะมีเปอร์เซ็นต์ลดที่ Seasonal ด้วยที่ Water ด้วยแล้วก็ Colosseum นะครับย้ายไปนะ โอเค เราสามารถ get ตรงนี้ได้นะ แต่พี่จิ๊บว่าไม่แน่ใจว่าเขามีชุดมีอะไรปะวะ นี่นะ นี่นะครับก็จะเป็นชุดนะ ในเทศกาลนี้นะครับ นี่เป็นชุดที่เป็นเพชรนะ แล้วก็เป็นนี่ฮะสวยจังเลย อุ๊ย อันนี้สวยว่ะ40เพชรนะ เออ สวยว่ะ นะครับ เฮ้ย น่ารัก อันนี้ก็น่ารักครับ โอ้โห มิดบอลนะ ดูสิครับน้องๆ นี่ชุดนี้ก็น่ารักว่ะ นะครับ โอ้ น่ารักทั้งนั้นเลย เดี๋ยวพี่จิ๊บจะลองซื้อใส่ดูนะ เอาเป็นชุดนี้นะ พี่จิ๊บชอบชุดนี้ว่ะ40เพชรนะครับ นี่นะ นี่นะครับ แครอทนะครับ น่ารักนะครับ ดูนะ ชิโอสเราครับ ซื้อใส่ให้1อันครับ40เพชรนะ นี่เป็นไงน้องๆ เฮ้ย น่ารัก เอาไปไปไปไกลๆกัน โอ้โห นี่คือ นี่ฮะ น่ารักมากเลยนะ ปิกาฟี่ให้อีกอันหนึ่งฮะ20เพชร ปิกาฟี่ให้อีกอันหนึ่งโอ้อย่างน่ารัก ดูดิน้องๆ น่ารักมากเฮ้ยนี่ฮะ โอ้เอ้าส่วน Blabbit มันไม่มีชุดเหรอวะ ใส่ชุดให้ Blabbit หน่อยไหม มีปะวะ Blabbit อย่าบอกนะ Blabbit ไม่มีชุดให้อ่ะ เออว่ะ ไม่มีเฉยเลยครับ ชุด Blabbit ไม่มีว่ะ ฉันต้องทนใส่ชุดเก่าไปเลยนี่ ครับ โอ้ไม่เป็นไรครับ โอเค ก็นี่ครับ 2 ตัวเลยนะครับ จิ๊บมาให้ดูนะ นี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ หมดเพชรไป60เพชรนะครับ นี่ฮะ จับยืนคู่กันเลยนะ Blabbit นะครับ กับ Ghazt ซึ่งเป็นร่างยักษ์มาแล้วนะครับผม โอ้ น่ารักมากเลยนะครับ 2 ตัวเลยนะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรมของเทศกาล Extravaganza อะไรสักอย่างนะครับนี่ฮะ ก็น่ารักคู่กันเลยนะครับผมน่ารักทั้งเมืองเลยนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PJIB GAMER ไว้ด้วยนะครับคลิปนี้พี่จิ๊บต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายครับ